สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะฮะจะมารีวิวการโปรแกรมดอกนะครับตอนนี้เป็น พี สองร้อย ดีเซลนะครับเป็น body ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง นะครับซึ่งลูกค้าแจ้งมาว่ากุญแจเดิมนะครับใช้ได้ปกติแต่เพียงแต่ว่าตัว รังถ่านตัวเก่าจะเป็นสองฐานนะครับแล้วก็มีการหลุดออกสลักนะครับเราก็เสนอทำตัวใหม่เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับเป็นรังถ่านเดียวนะครับตอนนี้เราได้โปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะทำการ test ระบบในเรื่องของ center lock ระบบสตาร์ทนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับสังเกตได้ว่ารถลูกค้านะครับจะมีความเงางามเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแลรถและรักษารถเป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นเราบริการเป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามา test ระบบตัว center lock ก่อนนะครับ ตัวที่เราโปรแกรมขึ้นนะครับ สังเกตไฟนะครับปึ๊บนี่คือล็อกนะครับ unlock นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะ test ตัว original นะครับ ล็อกได้เหมือนกัน กดได้เหมือนกันต่อไปทำการ test ระบบสตาร์ทนะครับ ก่อนอื่นเพื่อความปลอดภัยนะครับภายในรถก็เหยียบเบรกก่อนนิดนึงนะครับดูตำแหน่งเกียร์ P ให้อยู่ในตำแหน่งเรียบร้อยเพื่อก่อนสตาร์ทนะครับ เมื่ออยู่ในตำแหน่งแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็บิด on ได้เลยครับ เรียบร้อยสตาร์ทติดนะครับ ต่อไปทดสอบของลูกค้านะครับเสียบเข้าไป ติดเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ เป็นอันว่าโปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบทั้งสองระบบ center lock และระบบสตาร์ทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหาเกี่ยวกับกุญแจไม่ว่าจะเป็นทำเพิ่มทำหายนะครับหรือกุญแจไว้ในรถ กุญแจทั้งระบบนะครับก็สามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่นะครับขอบคุณครับ